สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาแก่นจวง ฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากโรงแรมแม่โขงเฮอริเทจนะคะ โรงแรมแม่โขงเฮอริเทจมีประวัติความเป็นมาดังนี้ค่ะ จัดตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับห้า ถนนในเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมค่ะ อ่าจะตั้งอยู่ตรงถนนเส้นธาตุพนม นครพนมค่ะ จะอยู่ถัดจาก ปั๊มปตททางเข้าเมืองนะคะ และก่อตั้งขึ้นด้วยโดยบริษัทนำสมัยค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับโรงแรมแม่โขงเฮอริเทจค่ะ จึงสามารถ เลือกและ ชี้และแบบสั่งงานสั่งการสั่งได้เองสามารถสั่งได้ เพราะเป็นเจ้าของเดียวกันจึงไม่ได้จ้างช่างจากที่อื่นค่ะ จึงทำให้เป็นจุดเด่นนะคะ และจุดเด่นของโรงแรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ติดลุ่มแม่น้ำโขงค่ะวิวดีบรรยากาศดี และโรงแรม และโรงแรมติดถนนใหญ่ ติดริมน้ำทำให้ มีที่ถ่ายรูป แล้วก็ลูกค้าสามารถลงไปปั่นจักรยานนะคะได้ แล้วก็สามารถเดินออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ แล้วก็ลักษณะของโรงแรมนะคะจะมีทั้งหมด สี่สิบเก้า ห้องค่ะ สี่สิบเก้า ห้องแบ่งเป็น สาม type นะคะ type แรกค่ะเป็น standard ค่ะ standard นะคะ standard ค่ะ แล้วก็ที่ type ที่สองค่ะจะเป็น deluxe ค่ะ และ type ที่สามจะเป็น Resident และภายในโรงแรมนะคะจะมีห้องประชุมนะคะ จะเรียก ว่าห้องประชุมพระศรีสัตนคราชค่ะ จะเป็นห้องประชุมรับรับจัดเลี้ยงจัดประชุมจัดสัมมนาและทานข้าวนะคะ หรือเป็นงานแต่งแล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกนะคะ แล้วก็ จะมีทางเข้าห้องอาหารนะคะ จะเปรียบเสมือนดังเป็นในนิยายเหมือนเจ้าหญิง และนี่นะคะลักษณะห้อง standard ค่ะ ห้อง standard นะคะ จะราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะ จะเป็นเตียงเดี่ยว ส่วนเตียงคู่จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย และสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะคะ จะมีให้เป็นแก้วแก้วค่ะ แล้วก็น้ำ แล้วก็กาน้ำร้อนค่ะ ทิชชู่นะคะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตไร้สายค่ะ สามารถชาร์จได้โดยไม่ต้องมีสายนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำแยกออกมาค่ะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย นี้จะเป็นรวมคูปองอาหารเช้านะคะสำหรับสองท่านนะคะ และต่อมาค่ะจะเป็นห้อง deluxe ค่ะ ห้อง deluxe นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าจะเป็นห้องขนาดกลาง ถัดจาก standard นะคะที่ต่างจาก standard จะมี วิวค่ะ จะต่างกันที่วิว ถ้าสมมติว่าห้อง standard จะราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท จะไม่เห็นวิวโขง ส่วน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะเป็น deluxe ค่ะ จะขยับขึ้นมาจะมีติดวิวโขงริมน้ำโขงลูกค้าสามารถออกไปชมวิวโขงที่ริมระเบียงได้นะคะ และต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นห้องราคา type ที่สามนะคะ จะเป็น President ค่ะ President ในราคา เจ็ดพัน บาทนะคะอ่า President จะเป็นห้องที่กว้างใหญ่นะคะ แล้วก็เตียงที่จะไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็วิวจะดี และจะมีอ่างจากุชชี่นะคะ ที่สามารถเล่นได้และมองวิวโขงได้ค่ะ และห้องน้ำนะคะ ในห้อง President นี้จะมีสองห้องค่ะ ห้องแรกจะเป็นห้องน้ำสำหรับ นั่งเล่นข้างนอกหรือว่าห้องน้ำสำหรับแขกข้างนอก ส่วนในห้องนะคะ แล้วก็อีกห้องน้ำหนึ่งจะเป็นห้องน้ำภายในตัวห้องนอนค่ะ จะมีเบาะนวดนะคะ อัตโนมัติเบาะนวดไฟฟ้านะคะ จะตรงที่ชักโครกค่ะ สามารถนั่งและชักโครกจะสามารถนวดได้นะคะ แล้วก็ของอำนวยความสะดวกนะคะ ที่ห้อง President จะต่างจากห้อง Deluxe แล้วก็ Standard ก็คือจะมีห้องน้ำสองห้อง แล้วก็จะมีชาชาที่พิเศษค่ะ แล้วก็มีตู้เย็น แล้วก็จะมีโซฟา แล้วก็ทีวีที่ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็จะมีอ่างจากุซซี่ที่สามารถอาอาบได้แล้วก็ชมวิวโขงได้ค่ะ ค่ะนี่นะคะจะแล้วก็จะมีตู้ค่ะ แล้วก็มีชุดนอนให้เปลี่ยนชุดอาบน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำภายข้างนอกค่ะ แล้วส่วนนี้นะคะที่เห็นอีกรูปหนึ่งนะคะ จะเป็นโซฟานะคะที่สามารถนั่งดูทีวีได้ คือจะมีห้องนอนแล้วก็ห้องข้างนอกอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับ President ส่วนประตูค่ะมนๆนี้จะเป็นห้องน้ำภายในห้องนอนค่ะ ที่จะเป็นห้องน้ำอัตโนมัติที่ชักโครกนวดได้นะคะค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นห้องอาหารเช้าค่ะ ห้องอาหารเช้านะคะ จะสามารถรับแขกได้ทั้งหมดอ่าสี่สิบเก้าห้อง คือจะมีทั้งหมดอ่าสี่สิบเก้าโต๊ะพอดีนะคะสำหรับเพราะว่าภายในห้องพักนะคะ จะสำหรับสองคน ถ้าสมมติว่าลูกค้าสะลูกค้าอยากอ่าเพิ่มคนในห้องเดียวก็จะเป็นเบาะเสริมค่ะ เพิ่มหกร้อยบาทรวมอาหารเช้านะคะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องบาร์ค่ะ จะเป็น private bar นะคะสำหรับลูกค้าที่จะเข้าชมได้หรือว่าเข้านั่งดื่มได้จะต้องจองล่วงหน้าค่ะ ราคา สองพัน บาทเหมาๆไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ และจะมีการบริการจากพนักงานค่ะ ถ้าลูกค้าที่อยากจะดื่ม หรืออยากจะสั่งเครื่องดื่มจะเป็นกาแฟหรือว่าเป็นค็อกเทลหรือว่าเป็นเหล้าช็อตหรือว่า จะเป็นเบียร์ก็จะมีภายในห้องบาร์นี้ค่ะ แล้วก็จะคิดบิลแยกต่างหากนะคะ ไม่รวมราคาห้อง ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้านะคะไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าจะมีน้ำผลไม้สกัดสลัดนะคะ แล้วก็ขนมปังค่ะ แล้วก็จะมี ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ แล้วก็จะมีอาหารประมาณ ห้าหก อย่างแล้วแต่วันค่ะ แต่ภายในอาหาร ห้าหก อย่างนั้นจะต้องมีต้มผัดแกงทอดนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นเล็กๆนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างคูปองอาหารเช้านะคะ คูปองอาหารเช้าสำหรับ ผู้ใหญ่จะราคา สองร้อย บาทต่อท่าน ซึ่งจะรวมในราคาห้องคือจะให้สองใบ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเด็กมาด้วยคือมาเป็นครอบครัวนะคะ จะมีสามคนเด็กก็จะต้องซื้อคูปองอาหารเพิ่มในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งไข่กระทะไข่ดาวไข่ลวกไข่เจียว นอกจากอ่าในไลน์บุฟเฟ่ที่ห้องครัวสามารถทำให้ได้ห้องครัวก็จะทำนะคะ ห้องอาหารเช้าค่ะจะเปิดเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกานะคะ นอกเหนือจากนั้นจะสั่งเป็น à la carte แล้วก็เก็บเงินแยกนะคะ ส่วนเวลาเข้างานก็จะต้องเข้างานก่อนตีห้าเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้ลูกค้าที่พร้อมจะเปิดในหกโมงครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นตึกใหม่นะคะที่ที่สร้างขึ้นเพื่อจัดเลี้ยงค่ะ จัดเลี้ยงจัดอาหารแล้วก็จัด สัมมนาจัดประชุมค่ะ ส่วนตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการจัดงานแต่งค่ะในงานที่ผ่านมา ซึ่งตึกนี้นะคะเพิ่งสร้าง เมื่อเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจจะสามารถต้องติดต่อเซลล์ค่ะ ข้างในจะสวยสวยมากคืออันนี้ก็ทำเองอีกตึกหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับตึกห้องพักนะคะ ตึกนี้จะเป็นสำหรับหนึ่งจะเปิดคาเฟ่ค่ะสองจะเปิดรับจัดงานแต่งงานเลี้ยงงานสัมมนาหรืองานประชุมหรือกินข้าวเย็นค่ะแล้วแต่ ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นลักษณะความรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบนะคะจะทำทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่เข้างานมาอันดับแรกค่ะ จัดเตรียมลายบุฟเฟ่ค่ะ วางบุฟเฟ่ค่ะ แล้วก็ขนอาหารบุฟเฟ่ออกมาจัดค่ะ อ่าแล้วก็รับลูกค้าค่ะทำไข่กระทะทำก๋วยจั๊บยวน ทำทุกอย่างอ่าแล้วก็พอหลังจาก สิบโมง สิบโมงที่เราปิดห้องอาหารไปแล้วนะคะ เราก็จะเก็บลายบุฟเฟ่เก็บลายบุฟเฟ่แล้วก็จะมีเช็ดถ้วยเช็ดจานนับถ้วยนับจานค่ะ แล้วก็อ่าจัดเรียงถ้วยจานแล้วก็ล้างแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็อ่า กวาดเช็ดถูภายในห้องอาหารของเรานะคะ จะเป็นความรับผิดเขตรับผิดชอบของใครของมัน แล้วก็จะมีจนกระทั่งอ่าล้าง ล้างโต๊ะล้างเก้าอี้ค่ะ แล้วก็ขัดทำความสะอาดห้องอาหารนะคะ ต่อมานะคะอ่าอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศของโรงแรมนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือที่มีวิวที่สวยงามนะคะ อันดับแรกจะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำจะเป็นด้านหลังโรงแรมนะคะ อันดับที่สองก็เป็นมุมเดียวกันค่ะ จะเป็น รูปแรกนะคะ จะเป็นตอนสว่างแล้วส่วนรูปนี้จะเป็นตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ สำหรับอ่าสวัสดิการนะคะ สวัสดิการจะมีอาหารให้หนึ่งมื้อค่ะ แล้วก็จะมีเบี้ยเลี้ยง สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็เบี้ยเลี้ยงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการทำงานของเรานะคะ แล้วก็เราได้ทำหลาย ๆ อย่างค่ะอ่าแล้วก็ที่ ที่โรงแรมนะคะ เจ้าของโรงแรมจะ บริหารจัดการเองทุกอย่างแม้กระทั่งสอนกาแฟแล้วก็สอนค็อกเทลค่ะ นอกจากสอนแล้วจะมีการสอบปฏิบัติธรรม ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้อยากเรียนอะไรเราสามารถแจ้งได้แล้วแกก็จะสอนสอนทุกอย่างค่ะ สอนแล้วก็ให้ลองทำนะคะ แล้วก็ถ้ามาฝึกงานที่นี่ค่ะ มีโอกาสรับเข้าทำงานต่อถ้าเราทำงานดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ